เดี๋ยวก่อนจะดูคลิปคุณครูอารีนะคะ อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วคลิปดีๆจะตามมานะคะ อันนี้นะคะ ดูนะ อันนี้เป็นกระเป๋าแบบนี่ซ่อนอยู่ในเกล็ด <laughs> อันนี้คือกระเป๋าที่เราซ่อนอยู่ในเกล็ดนะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เนาะเนี่ยวันนี้คุณครูจะมาสอนกระเป๋าที่เราซ่อนอยู่ในเกล็ดนะคะ
อ๋อตรงนี้เป็นเกล็ด
เกล็ดเป็นแบบนี้นะนี่คือการเย็บเกล็ด ตัวนี้เป็นกระเป๋าที่เราทำกับกระโปรงนะ จริงๆแล้วเราสามารถทำกับชุดแสกนะคะชุดเดรสหรือว่าเสื้อได้หมดเลยนะ
กางเกงก็ได้นะครู
ไม่ได้ใช้ค่ะกางเกงก็ได้ลูกกางเกงแต่เป็นกางเกงผู้หญิงนะไม่ใช่กางเกงยีน วันนี้นะคะเราก็จะมาดูการเย็บกระเป๋าที่เราแทรกลงไปในเกล็ดนะคะ คล้ายๆกับกระเป๋าของพยาบาลนะคือตัวนี้กระเป๋าเนี่ยมันจะอยู่กับตัวกระโปรง แล้วก็มันจะแทรกอยู่ในเกล็ดเวลาเราเย็บเนี่ยบางคนงงว่าเอ๊ะมันมาจากไหนอะครูอยากรู้วิธีการทำเนาะหลายคนก็คือแบบครูอยากได้กระเป๋าแบบนี้ครูก็เลยเอามาสอนในคลิปนี้นะคือกระเป๋าแบบนี้มันจะ มีเกล็ดของตัวกระโปรง ส่วนใหญ่มันจะเป็นชุดแสกเป็นกระโปรงเป็นเสื้อนะคะที่มันซ่อนอยู่ในเกล็ดนะวิธีการทำก็ไม่ยากจนเกินไปนะเรามาดูกันก่อน อันนี้คือคุณครูจะแทรกไปในตัวกระโปรง แต่ถ้าเกิดเราเป็นตัวเสื้อมันก็เหมือนกันเนาะตัวเสื้อก็จะมีเกล็ดขึ้นมา แต่อันเนี้ย เอาตัวกระโปรงมาทำเพราะว่ามันไม่เปลืองผ้านะสาธิต แต่ว่าจะไปทำในตัวกระโปรง ตัวกางเกง ตัวเสื้อตัวชุดแสกวิธีทำก็ทำเหมือนกันนะคะขั้นตอนแรกมาดูก่อนว่าเราจะกำหนดกระเป๋าให้มันอยู่ตรงไหนนะ กระเป๋าตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้
อันนี้มันเป็นกระโปรงชิ้นหน้าทั้งชิ้นใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้คือกระโปรงชิ้นหน้าทั้งชิ้น เราสังเกตเกล็ดเรานี่มี2เกล็ด ก็คือตัวนี้มันจะเป็นกระโปรงชิ้นหน้าทั้ง2ชิ้น แล้วก็ตัวกระเป๋าเนี่ยเราจะมาอยู่ที่เกล็ดนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องร่างกระเป๋าก่อนว่าเราจะเอากระเป๋าเนี่ยยาวประมาณเท่าไหร่โดยปกตินะคะ กระเป๋าก็จะยาวประมาณสัก แล้วแต่เรานะจริงๆแล้วแต่เรานะมันขึ้นอยู่กับเกล็ดเรายาวเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ต่ำจากเกล็ดลงมาเนี่ยหมายถึงว่าความยาวของกระเป๋าเนี่ยจะต่ำจากเกล็ดลงมาประมาณสัก9-10 เซนตรงนี้นะ9-10 เซนคือถ้ามันจะใส่อะไรสะดวกมันก็จะอยู่ประมาณนี้9-10 เซนนะคะ เราก็วัดไปแต่ตัวเนี้ยตรงตูดกระเป๋าอ่ะมันจะไม่เป็นแบบนี้ละ มันจะไม่เป็นอย่างนี้ละนะคะเพราะมันเปรียบเสมือนชิ้นกระเป๋าที่ตลบขึ้นมานะมันจะเหมือนชิ้นกระเป๋าที่ตลบขึ้นมามันจะไม่เหมือนกับปกตินะคะ คราวนี้ เรากำหนดตรงนี้ละ9-10 เซนเราก็ขีดเอาไว้ก่อน แล้วก็ตรงตูดกระเป๋าเราก็ตีตรงไปธรรมดาแบบนี้ คราวนี้ไอ้ตัวกระเป๋าตัวนี้นะคะตัวกระเป๋าตัวนี้เราจะต้องตัดผ้ามันออกมาเป็นสันทบแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นหมายความว่าตัวนี้เท่าไหร่นะคะเราก็พับทบขึ้นมาอีกเท่านั้นนะ คุณครูจะใช้ตัวนี้เป็นตัวกระเป๋าเราจะได้มองเห็นชัดเจน ตีว่า ความยาวประมาณนี้นะเราก็ทบผ้าประมาณนี้ ความกว้างก็คือให้มันกว้างกว่าปากกระเป๋าจริงๆเราอะประมาณนะคะออกข้างละ3เซนคือหมายถึงว่าถ้าตัวกระเป๋าเราอะ ถ้าตัวกระเป๋าเรามันจะอยู่ที่ ตรงเนี้ย นะตรงนี้คือตัวกระเป๋าจริงอันนี้ก็จะกว้างออกมา3กับ3แบบนี้นะคะ ประมาณว่าเป็นแบบนี้ ให้มันกว้างออกมานะคะเดี๋ยวเราค่อยไปเล็มออก กว้างออกมานิดนึง เดี๋ยวคุณครูจะตัดโค้งให้มันเหมือนกัน
จริงๆอันนี้ทำในกระดาษก่อนจะง่ายกว่า
ใช่อันนี้จะทำในกระดาษก่อนก็ได้นะคะ คราวนี้ เวลาเราทำนะถ้ามันเป็นพวกตัวเสื้อเนี่ย มันจะต้องมีเขาเรียกว่ามีร่องตรงนี้หน่อยหนึ่ง เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เขาจะไม่ฝังลงไปทั้งชิ้นเขาจะฝังอยู่แค่ตรงปลายๆเพื่อให้ตัวนี้มันเป็นตัวล้วงเข้าไปได้ ไอ้ตรงนี้เราจะเอาลงมาเหมือนกันประมาณ 6-7 เซน 6-7 เซนเป็นตัวปากกระเป๋ามันตัวนี้มันจะเป็นตัวปากกระเป๋ามันคือตัวนี้เป็นตูดตัวนี้เป็นตัวปากนะคะคราวนี้เราก็ขีดเส้นเอาไว้นะขีดเส้นเอาไว้ แล้วก็มาขีดที่ชิ้นหน้านิดหนึ่งเราจะได้เห็นว่าอ๋อมันอยู่ตรงนี้นะนี่มันอยู่ตรงนี้นะ นี่ขีดกดรอยเบาๆนะไม่ต้องขีดจนเข้มปิดปี รวมทั้งเกล็ดด้วยก็ขีดเบาๆกดรอยมาที่ชิ้นถูกด้วยอันนี้ด้านถูกนะเราก็ต้องกดรอยมาที่ด้านถูกด้วยนิดหนึ่ง คราวนี้เวลาเราเย็บนะเราก็เอาถูกกับถูกเจอกัน ถูกกับถูกเจอกัน เราถูกกับถูกเจอกันนะคะ ตัวนี้เราก็กดรอยไว้ด้วยกดรอยตรงปากเอาไว้เอาเฉพาะตรงปากกับตรงกลางเกล็ดนะ กดรอยไว้ด้วย คือตัวกระเป๋ากับตัวกางเกงตัวกระโปรงเนี่ยเราต้องกดรอยเอาไว้ทั้งหมดตัวกระโปรงก็กดรอยที่ออกมาด้านถูกด้วยนะคะตัวกระเป๋าก็จะต้องมีกดรอยออกมาตรงปากกระเป๋า ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็เย็บตรงนี้ค่ะ นะเย็บตรงนี้เย็บ บางคนก็จะเย็บจากนี่มานี่เลยแล้วแต่นะคะ คุณครูก็เย็บแค่ช่วงนี้แหละแต่คุณครูจะตัดเอา เย็บตรงมุมนิดนึงคุณครูจะเย็บตรงมุมนี้นิดนึง ไม่เย็บจนบนสุดนะคะก็จะเย็บแค่มุมเพราะเดี๋ยวคุณครูจะต้องคลิปมัน แล้วก็เย็บตรงมุมเราก็ล็อกไว้นิดนึง จะได้ง่าย แล้วเราก็เย็บ เย็บแบบนี้นะ นิดนึงมุมนิดนึงนะคะแล้วก็ตรงนี้เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเย็บตัดเกล็ดอยู่แล้วเราก็เลยไม่ต้องใช้ตรงนี้เยอะ คราวนี้นะคะเราก็ตัดออก ตัดตรงมุมด้วย นี่ตัดแบบนี้นะ ตรงนี้เราก็ตัดออกไปนิดหน่อยเอาเข็มหมุดกัดไว้ก่อน บางคนแบบว่าผ้ามันลื่น อาจจะเบี้ยวก็เลยเอาเข็มหมุดกัดไว้หน่อยนึงแล้วก็ตัด นี่เป็นแบบนี้ นะเสร็จเราก็กลับตัวนี้ออกไป กลับตัวนี้ ดูนะกลับตัวนี้ บางคนจะกันเหลื่อมตรงนี้ก็ได้ครูก็ไม่ได้ว่านะจะกันเหลื่อมเหมือนกับที่เรากันเนี่ยกันตรงตัวกระเป๋าเนี่ยนะคะจะกันก็ได้อ่ะ กันเพื่อไม่ให้กระเป๋ามันแลบออกมาเนาะ แต่บางคนอ่ะอาจจะแลบขึ้นมานิดนึงก็ได้เพราะว่าลายของเรามันไม่เท่ากันนะอาจจะดันขึ้นมานิดนึงให้มันดูสวยงามก็แล้วแต่ คือจริงๆแล้วตรงเนี้ยมันเป็นความชอบคือบางคนเนี่ยเขาชอบแบบว่าแหมมันจะต้องไม่ปลิ้นออกมานะมันจะต้องเรียบมันจะต้องเนียนแล้วแต่เลยจริงๆแล้วอ่ะถ้าสมมติว่าเนี่ยบางคนจะชอบแบบนี้เลยคือแบบเธอจะต้องไม่แลบออกมาเธอจะต้องพอดีอย่างเงี้ยเนี่ยบางคนชอบแบบเนี้ย แต่บางคนนะก็ชอบแบบมี texture อ่ะมีแบบเทคนิคอ่ะเป็นแบบศิลปะอ่ะอาจจะออกมาเงี้ยคือแล้วแต่มันก็มีความน่ารักของมันเห็นปะถ้าเป็นแบบนี้ก็น่ารักดีนะก็เหมือนกับแลบออกมาแต่บางคนก็ไม่ชอบเราก็เอาตาม ทั่วๆไปอ่ะคราวนี้เราก็เอาขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ก็ให้ตรงกับปากกระเป๋าเรา
อันนี้ด้านผิดใช่ไหมครับขอดูอีกที
อันนี้ด้านถูก
อ๋ออันนี้ด้านถูก
อันนี้ด้านถูกด้านผิดจะอยู่ด้านนี้ลูกนี่ไงด้านผิด อันนี้ด้านผิดนะ อันนี้คือด้านผิดอันนี้เรากันเหลื่อมแล้วนะคะ นี่ด้านผิดเป็นแบบนี้นะ เมื่อกี้ด้านถูกนะอันนี้คือด้านถูกเพราะคุณครูเขียนเครื่องหมายถูกไว้เห็นไหมแต่เรากดรอยเนี่ยรอบนี้เรากดรอยด้านถูกด้วยไงเรากดรอยด้านถูกด้วยไง เราก็พลิกเข้าไป คราวนี้เราก็กัดเข็มหมุดให้ตรงกับเส้นที่เรามีขีดเอาไว้นะคราวนี้เราก็จะเย็บตัวนี้ลงไปเย็บเกล็ดนะคะเย็บเกล็ด เป็นแบบนี้นะเราเข็มหมุดกัดไปก่อนกัดตรงปากมันเอาไว้กัดตรงปากมันเอาไว้ ตรงปากกระเป๋าเอาไว้ แล้วเราก็พับเกล็ดตัวนี้เย็บ พับอย่างนี้ ง่ายก็คือพลิกมาที่ด้านผิดนี่พลิกมาด้านผิดไหม นี่ ด้านผิดเราจะเห็นเกล็ดเห็นปะ เราก็จะเย็บตัดตรงนี้ไปเลย ตัดออกไปนะเราก็วาง ให้ตรง เราก็เย็บ อันนี้ครูทำให้เกล็ดมันใหญ่นะเพื่อเราจะได้มองชัดเจนเลย เวลาเราเย็บนะให้มันเรียวออกมาแล้วก็ตัดตรง เนี่ย เรียวออกมาพอมันมาถึงตรงนี้นะเราก็ตัดตรง ตัดตรงลงมาธรรมดาเย็บเรียวมาตามเกล็ดแล้วก็ตัดตรงลงมา นี่ เห็นไหม ง่ายมากเห็นปะ คราวนี้เห็นไหมเกล็ดต้องเรียวสวยยังครูด้วยนะคราวนี้ตรงนี้นะตัดทิ้ง จะเย็บอีกทีหนึ่งก็ได้หรือว่าจะตัดทิ้งแล้วโค้งแล้วแต่เรา อาจจะเย็บอีกหนึ่งทีขนานกันมาแล้วก็โค้งนะหรือว่าจะซิกแซกก็ได้ถ้าใครไม่มีหรือกรรไกรซิกแซกอะไรก็ได้เย็บอีกทีหนึ่งขนานเนี่ยเห็นไหมไปอยู่ในเกล็ดเลยเนี่ย คราวนี้เดี๋ยวครูเย็บล็อกตรงนี้ไว้ให้ก่อน เย็บล็อกตรงด้านข้างไว้
แล้วเราก็ไปเข้ากับกระโปรงด้านหลัง่แค่นั้น
ใช เราก็ไปเข้ากับชิ้นหลังแค่นั้นเองนะเดี๋ยวครูเย็บล็อกไว้ก่อน เดี๋ยวไม่งั้นกระเป๋ามันจะหลุด เย็บล็อก ล็อกไว้ ล็อกด้านข้างไว้ไม่ให้กระเป๋ามันเลื่อน อันนี้จะคล้ายๆกับตัวแรกนั่นแหละเพียงแต่ว่า มีเทคนิคอีกนิดนึงซับซ้อนหน่อยนึงนะก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยจะอยู่กับตัวเสื้อก็ได้ตรงเสื้อที่มีเกล็ดกระโปรงชุดแสกกางเกงได้หมดเลยนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะอย่างบางทีกางเกงแบบเราดีไซน์เอาไว้อะสวยๆอะนะอันนี้ก็ล้วงลงไปเอานี่ใส่กันแล้วกัน
เอาใส่
อุ้ยเอากรรไกรใส่ดีกว่า
<laughs> เขากระเป๋าขาด
นี่เราจะได้เห็นนี่เป็นสันทบนะนี่สันทบ นี่อันนี้ลักษณะของกระเป๋าเป็นแบบนี้นะด้านผิด จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือตัวเกล็ด นี่ด้านผิดนะอันนี้คือตัวตูดกระเป๋า นี่คือตัวที่เราล็อกด้านข้าง
ก็คือเราไม่ต้องเย็บเกล็ดก่อนเหมือนกระโปรงปกติก็คือเย็บรวมไปกับอันนี้
ไม่ต้องเลย ใช่ คือเย็บรวมเกล็ดตัวนี้คือกระเป๋าแทรกในเกล็ดก็คือกระเป๋าเจาะแบบแทรกเกล็ดนะคะอันนี้ก็คือแบบแทรกเกล็ด เนี่ยเป็นแบบนี้นะอันนี้ก็คือใส่ลงไป ถ้าเรามีสองข้างเราก็ทำสองข้าง น่ารักดี คือเย็บไปเลยทีเดียวรวมกับเกล็ดสวยงามอันนี้ก็เอียงเกล็ดเข้าไปให้สวยงาม แค่นี้นะคะ ง่ายง่ายสองแบบนี้ อันนี้ก็เป็นแบบอีกแบบหนึ่งที่มันเก๋ไก๋เพราะว่ามันจะไม่หนา คือถ้าเราต้องมีกระเป๋าด้วยมีเกล็ดด้วยอ่ะบางทีมันหนาแล้วตัวกระเป๋ามันก็จะโยไปเยมา ถ้าเราเย็บไปรวมกับเกล็ดปุ๊บมันจะมีตัวล็อก ตัวกระเป๋ากระเป๋ามันก็จะอยู่นิ่ง แล้วมันก็ไม่โยกไปโยกมาแล้วมันก็บางด้วยเพราะเราสามารถตัดตะเข็บออกได้นะ